จากสถิติที่พี่ซาทำมา 17 ปีในสรรพากร จริง ๆ แล้วเวลาที่เขามีร้องเรียนกันน่ะมันมาจากคู่แข่งมาจากบุคคลภายนอกไหมฮะ
ก็มีค่ะ แต่ว่าภายในก็น่าจะเยอะกว่า เนื่องจากว่ามันต้องใช้หลักฐานในการร้องเรียน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวภายในคืออะไร
พนักงานอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก่อนพนักงานภายในเหรอ
<laughs> อ่ะใช่ <laughs> ไม่งั้นก็จะเอาหลักฐานที่ไหนมาให้สรรพากร
โอ้โหความรู้ใหม่ คือจริง ๆ ที่โดนร้องเรียนเนี่ยจากสถิตินี่คือที่โดนคือเป็นพนักงานภายในอาจจะเป็นอาจส่วนใหญ่ด้วย
ส่วนใหญ่ด้วย <laughs>
แปลว่าพนักงานร้องเรียนบริษัทตัวเองเหรอพูดกันง่ายๆ
ก็อาจจะแบบว่ามีปัญหากันน่ะเป็นเรื่องปกตินายจ้างกับลูกจ้างค่ะพอมีปัญหาก็
แกจ่ายเงินฉันไม่ตรงใช่ไหมได้
นิดนึง ใช่
ฉันเอาฉันออกใช่ไหมได้เจอกันแล้วเขาแจ้งยังไง
ใช่ มีช่องทางการแจ้งหลายช่องทางเลยค่ะทั้งไปที่กรมร้องเรียนโทร ถ้ามีหลักฐานก็ส่งหลักฐานเข้าไปเขียนร้องเรียนมาเลยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วเขารับเรื่องกันง่ายๆอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะก็มีศูนย์รับเรื่องร้องเรียนค่ะ
อุ้ย
<laughs> เพื่อให้ประเทศไทยดูสะอาดขึ้น
อยากรู้ว่าประเทศไทยเรามีเจ้าหน้าที่สรรพากรกี่คนนะ
<laughs> เยอะมาก
ประมาณ
เพราะว่ามีทุกจังหวัดเป็นหมื่นคนนะ
10,000 คน
ใช่เพราะว่าพื้นที่ที่อยู่ก็700คนแล้วนะ
เอาละ เป็นหมื่นคนแค่ที่พี่อยู่ก็ตอนนั้นก็700ตึกอยู่ตรงไหนพี่ตอนนั้น
สีลมอ่ะ อยู่ตรงไปรษณีย์กลาง
โอ้ยศูนย์ใหญ่ซะด้วยพี่น้องครับเข้าระบบนะฮะตอนนี้